ผมเชื่อว่าผู้แทนราษฎรที่เขา อยากจะ เงยหน้าก็ไม่อายฟ้าก้มหน้าไม่อายดินผมว่าเขาอาจจะรับแต่เขาไม่ไปแล้วเขาไม่โหวตให้ด้วยนะฮะเขาเรียกว่าหลอกกินฟรี หลอกกินฟรีงานนี้เสียฟรี 100% ซึ่งผมเอง ก็ได้รับมอบหมายจากกลุ่ม 16 แล้วก็ได้รับมอบหมายจากผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร ก็คงจะพูดในประเด็นที่ข้อมูลครบถ้วน ประเด็นที่ข้อมูลครบถ้วนแล้วประเด็นไหนที่ข้อมูลไม่ครบถ้วน ก็จะรอไปอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งหน้าศึกใหญ่จริงๆซึ่งตอนนั้นน่าจะได้เวลาเยอะพอสมควร แล้วก็จะเอาเฉพาะเรื่องประเด็นใหญ่ๆส่วนประเด็นที่ไม่ใหญ่มากก็จะเป็นการอภิปรายนอกสภาแต่ก็ต้องระมัดระวังนะเพราะว่าไม่มีเอกสิทธิ์คุ้มครองนะครับ อันนี้คือเบื้องต้นที่ พี่น้องเพื่อนสสเนี่ยทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลพี่น้องประชาชนเนี่ยให้ข้อมูลเรามา เป็นเรื่องต่างๆที่เป็นผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเป็นเรื่องความทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชน ซึ่งเราก็จะทำหน้าที่ผู้แทนปวงชนชาวไทยอย่างเต็มความสามารถในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรฝ่ายค้าน แล้วก็เป็นเพื่อนสมาชิกกลุ่ม 16 เพราะกลุ่ม 16 เป็นกลุ่มการเมืองที่จะทำประโยชน์เพื่อพี่น้องประชาชนไม่ได้ตั้งขึ้นมาเพื่อต่อรองอะไรเพียงแต่ว่าประเด็นคือถ้านายกรัฐมนตรีบริหารงานได้ บริหารดีคงไม่มีใครที่จะเอาท่านลงได้นะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องฝากท่านนายกรัฐมนตรีด้วยแล้วกันว่า อย่าฝืนนะฮะอย่าฝืนฝืนมากก็เจ็บตัวมากนะครับ ก็หวังว่าท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย จะนั่งฟังการอภิปรายทั้ง2วันนะฮะ วันพรุ่งนี้กับวันมะรืนนะฮะเต็มวันนะครับแล้วช่วงที่ผมพูดเนี่ยก็อย่าไปฉี่นะฮะอย่าไปฉี่หรืออย่าไปกินข้าวนะฮะนั่งฟังกันหน่อยนะฮะนั่งฟังกันหน่อยนะครับ แล้วก็ อย่าไปเชื่ออะไรมากมายนะครับว่าไอ้ตัวเลข260มันมาจากไหนผมก็ยังงงอยู่นะฮะผมก็ยังงงอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วก็ฝากท่านนายกนะฮะคุยกับฝ่ายเสนะที่เป็นยศพลเอกกับพลตรีนะฮะที่เป็นคนเคลียร์ให้เนี่ยระวังจะโดนหลอกกล้วยจนหมดตัวนะครับ ระวังจะโดนหลอกกล้วยจนหมดตัวนะฮะเพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ถ้ามีการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจทราบว่าฝ่ายค้านจะเร่ง สรุปเอกสารยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ ตั้งแต่เดือนเมษายนนี้เลย เพื่อไม่ให้นายกรัฐมนตรียุบสภาได้ ผมเองก็ไม่มั่นใจนะฮะว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะอยู่ถึงอภิปรายไม่ไว้วางใจ เพราะว่าแค่ฝ่ายค้านยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วนายชวนหลีกภัยให้ฝ่ายกฎหมาย ตรวจสำนวนแล้วก็พอรับเป็นญัตติปุ๊บมันยุบสภาไม่ได้แต่อภิปรายตอนพฤษภา ผมก็เกรงว่านายกรัฐมนตรี ก็มีความคิดอยู่ว่านายกรัฐมนตรีอาจจะยุบสภาเมษานี้นะฮะความคิดว่านายกไม่น่าจะลุยไฟได้นะครับ แล้วผมก็เชื่อว่า เมื่อวานนี้ฟังขับเท้าของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรพูดอยู่ว่า มีสสฝ่ายค้านไปกินข้าวกับฝ่ายรัฐบาล แล้วแจกคนละ200,000ใช่ป่ะแล้วก็ แจกอะไรนะแจกกล้วยคนละ30 20 30ซึ่ง อดีตนายกรัฐมนตรีเขาก็ทราบนะฮะทราบเพราะคงเรื่องพวกนี้คงไม่ใช่ความลับเพราะไอ้คนที่ไปประชุมด้วยเนี่ยก็คงโทรไปบอกนะครับ เพราะเคยเป็นเจ้านายลูกน้องเก่ากันมาก่อนเพราะฉะนั้น เรื่องนี้ผมจะบอกว่า น่าจะมีความพยายามนะครับ ในการดูดสสฝ่ายค้านนะครับในการเข้าไปหนุน ให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยเป็นประธานเอเปกในการประชุมเอเปกตอนเดือนพฤศจิกา ผมจะบอกนายกว่า บางทีเนี่ย กล้วยในสวนนายกเนี่ย ที่เป็นรถ10 ล้อ รถพ่วงเนี่ย บางทีอาจจะต้องหมดสวนก็คราวนี้นะครับหมดสวนไม่พอนะครับ พอให้ไปแล้วเนี่ย พวกสสพวกนี้มันก็ลืมว่าเคยรับกล้วยนายกไปแล้วมันจะลืมหมดนะฮะมันลืมหมดสุดท้ายเนี่ยมันไม่สนใจกล้วยนายกมันสนใจอย่างเดียวคือกล้วยของประชาชน กล้วยของประชาชนคือประชาชนมาเลือกให้เขาเป็นสสอีกรอบหนึ่งในสมัยหน้ามากกว่าเพราะฉะนั้น กล้วยของนายกอาจจะไม่มีค่าสำหรับพวกเขานะครับอาจจะไม่มีค่า บางทีฝ่ายเสอาจจะขอเบิกไป100 หวี เอามาแจกจริงๆประมาณ30 หวีอม70 หวีอะไรอย่างนี้เป็นต้นก็ต้องระวังดีๆนะฮะฝากนายกด้วยแล้วกันฮะจะหมดตัวตอนแก่คราวนี้นะฮะ
แต่ทางอดีตท่านนายกอะค่ะคุณทักษิณก็ยอมรับว่าตัวเลข260มันมีอยู่จริง
ตัวเลขมีอยู่จริงฮะตัวเลขมีอยู่จริงเพียงแต่ว่าถ้าตัดกลุ่ม16ทิ้ง ตัดกลุ่มร้อยเอกธรรมนัสทิ้งเนี่ย ถ้าตัดไปเนี่ย ไอ้ตัวเลข260เขา ผมเชื่อว่า คุณอนุทินน่าจะรวมกลุ่ม16ไปด้วย ซึ่งไม่รู้ว่าไปคุยกับใครเราก็เช็คกันว่าตกลงคุยกับใคร ปรากฏว่าก็ไม่ได้คุยกับใครถามท่านพิเชษฐ์ท่านบอกว่าก็ไม่ได้คุยด้วย ถามคนในสมาชิกในกลุ่ม16ก็ไม่ได้คุยด้วยเพราะฉะนั้นตัวเลขนี้มาจากไหนตัวเลขของฝ่ายค้านจริงๆมันก็มีไม่เกินประมาณ10 กว่าคน ซึ่งถ้าเขาขึงพืชจริงๆเนี่ยผมเชื่อว่า พรรคเพื่อไทยเขาคงมีมาตรการในการที่จะไม่ส่งลงเลือกตั้ง ไม่ส่งลงเลือกตั้งหมายความว่าถ้าจะรับกล้วยเนี่ยก็รับกล้วยไปกินครั้งสุดท้ายในชีวิตนะฮะ ผมเชื่อว่าผู้แทนราษฎรที่เขา อยากจะ เงยหน้าก็ไม่อายฟ้าก้มหน้าไม่อายดินผมว่าเขาอาจจะรับแต่เขาไม่ไปแล้วเขาไม่โหวตให้ด้วยนะฮะเขาเรียกว่าหลอกกินฟรี หลอกกินฟรีงานนี้เสียฟรี 100%